วงพ่อปลูกลูกดูแล
สิ่งนี้ที่พ่อปลูกไว้นะครับก็คือพุทรานมสดนะฮะอันนี้เรียกว่าดกไหมเนี่ยดกไหมมันดกฮะทุกกิ่งทุกก้านเนี่ยดกทุกต้นเลยไม่ว่าจะเป็นต้นไหนเนี่ยดกมากเลยเพียงแค่ว่านะครับเนี่ยเอาคำแนะนำจากผมไปใช้นะครับเนี่ยรับรองเลยเนี่ยก็จะปลูกแล้วก็จะดกแบบนี้
ครับ ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาลุงแปะนะครับก็ชอบปลูกเยอะมากปลูกทุกอย่างเลยวันนี้ก็จะพามาดูสิ่งหนึ่งที่พ่อเนี่ยได้ปลูกไว้
ครับ
นะครับอลังการมากเลยวันนี้เป็นอะไร
สิ่งนี้ที่พ่อปลูกไว้นะครับก็คือพุทรานมสด
ครับ พุทรานมสด
ใช่ครับในพื้นที่ใน4 ไร่
ครับ
ซึ่งก็ติดกับ
สวนองุ่น
สวนองุ่น
ใช่ก็คือเป็นพื้นที่หนึ่งในสวนองุ่นนั่นแหละ
นะครับ ใช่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 คืออยากกินอะไรก็ปลูกนะครับ
ครับ ใช่
และก็สุดท้ายปรากฏว่าโอ้โหเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ มันออกผลออกดอกมาได้ดกมหาดก
ครับ
ฮะดกมากๆว่าอย่างนั้นเถอะ
คือจากตอนแรกก็คือเริ่มปลูกไว้เพราะว่ามันมีพื้นที่เหลืออยากลองปลูก
ใช่
จาก5ต้น
ฮะ
เป็น10ต้น
ครับ
10ต้นก็กลายเป็น100ต้นตอนนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ ประมาณสัก600 ต้น
500-600 ต้น
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้
สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยคือพ่อเป็นคนปลูกไงแต่ว่า
พ่อดูแลไม่ไหว
ใช่
ก็เลยให้ต้องลูกดูแลครับ
ใช่แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาดูเคล็ดลับกันนี่ก่อนจะไปเข้าสาระขอมาดูความดกก่อนดีกว่า
ครับ ความดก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 อันนี้เรียกว่าดกไหม
ความดก
ลูกดูสิเนี่ยดกไหมมันดกฮะทุกกิ่งทุกก้านเนี่ยมีลูกทั้งนั้นเลยดกจนกระทั่งในกิ่งหักก็มีอันนี้ก็คือมันดกจริงๆแต่ว่ากว่าจะทำให้มันดกแบบนี้มันก็ต้องมีวิธีการ
ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างนะปลูกลงปลูกเนี่ย มันง่ายหมด
ครับ
เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยยากหมดเลย
ฮะมันก็ไม่ยากมัน
<laughs> ยากหมดเลย
ถ้าหากว่าเรารู้วิธีการ
ใช่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันยากแต่ถ้าเข้าใจ
ฮะ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะด้วยประสบการณ์หรือศึกษาเนี่ยมันก็จะทำให้มันง่ายขึ้นมา
ง่ายง่ายอะไรที่มันยากถ้าทำบ่อยๆมันก็จะง่าย
ครับ
อะไรที่ง่ายทำบ่อยๆก็จะชำนาญ
วันนี้อยากให้ป๋าแชร์เทคนิคหน่อยว่า ความดกของพุทราเนี่ยที่เห็นอยู่เงี้ยมีเคล็ดลับอะไรอยากจะแชร์ให้กับท่านผู้ชม
พุทรานี่นะครับเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ปลูกแล้วนะปลูกง่ายหมายความว่ามันทนทานต่อแดดต่อร้อน
ครับ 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 ก็คือร้อนฝนแดดไม่ต้องมีโรงเรือน
ใช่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  แม้ว่าจะปลูกง่ายนะครับเนี่ยทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยแต่เราปลูกแล้วจะให้เทวดาดูไม่ได้
ครับ ครับ
เราจะต้องดูแลเอง
ใช่
สังเกตไหมที่ต้นเนี่ยก็จะมีท่อน้ำน้ำก็ต้องให้แบบปกตินะครับและก็เรื่องอาหารของพุทราเนี่ยก็ต้องให้เช่นเดียวกัน
ครับ ก็คือถ้าปล่อยไปอย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอนะฮะ
มันอาจจะออกแต่มันอาจจะไม่ได้ดก
อาจจะไม่ดกแบบนี้อันนี้ไม่ใช่ดกเฉพาะต้นนี้นะฮะดกทุกต้นนะขนาดลูกมันออกมาแล้วนะดอกยังออกตามมาอีกนั่นก็แสดงว่าในการดูแลการให้ปุ๋ยให้อาหารเนี่ยมันเรียกว่า
ถึง
ถึงต้นนี้ดูดิลูกมาดูต้นนี้นะดูดิมันดกทุกต้นเลยนะ เนี่ยดกทุกต้นเลยไม่ว่าจะเป็นต้นไหนเนี่ยดกมากเลยเรื่องนี้นะครับเรื่องการปลูกพุทรานมสดเนี่ยท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปคิดหนักใจเลย
ครับ
นะครับเพียงแค่ว่านะครับเนี่ยเอาคำแนะนำจากผมไปใช้นะครับเนี่ยรับรองเลยเนี่ยก็จะปลูกแล้วก็จะดกแบบนี้
ผมว่าอย่างนี้นะ คือที่ดูมาทุกๆปีอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเงินก้อนทุกๆปีที่มันจะสามารถสร้างให้กับไร่เราได้
ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงปลายปีพุทรามันออกปีละครั้ง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคือต้นหนึ่งเนี่ยมัน50-60 โล
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
โลนึงก็4-50บาทประมาณนั้นคือมันก็จะเป็นเงินก้อนมาเลย
ครับฮะฮะ ครับ
นะครับในสิ้นปีผมว่าเราอาจจะไม่ต้องปลูกพุทราอย่างเดียว
ครับ
ปีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เราเก็บปลายปีแต่ว่าช่วงระหว่างนั้นเราก็หมุนเวียนพืชอื่นๆไปได้
หลายอย่าง
ใช่
นะครับ
แล้วก็เสน่ห์ของพุทรานมสดเนี่ยคือใครกินก็ต้องติดใจ
อร่อยฮะอร่อย
มันหวานแล้วก็หอม
นะครับ
นะครับ
และก็ที่สำคัญการปลูกที่นี่เนี่ยครับเราใช้อินทรีย์เคมี
ใช่คือเคมีก็ต้องถามว่าใช้ไหมใช้เท่าที่จำเป็นและใช้อย่างปลอดภัย
นะครับ ครับ ใช่ครับใช้อย่างปลอดภัย
ใช่ไหมแต่ว่าหลักๆอินทรีย์เนี่ยก็คือเป็นตัวชูโรงเลย
ครับมีวิธีการอยู่
นะใช่ใช่
น้องภูมิไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมที่ชมอยู่
ครับ อืม
นะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าเนี่ยการปลูกพืชผักทุกชนิดเนี่ยในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงเวลามันก็ออกผลผลิตเนี่ยแตกต่างกันไป
ครับ อืม ครับ ครับ
เราจะต้องทำให้ทุกเดือนของ12เดือนใน1ปีเนี่ยนะครับ
อืม
มีผลผลิตในการออกจำหน่าย
ใช่ก็คือรายได้ต้องเข้ามาทั้งปี
นะครับ ใช่ใช่ใช่ต้นหนึ่งเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยตีไว้ประมาณสักเอาแบบต่ำที่สุดเลย
อืม
ประมาณสักใน50โลแต่ปกติมันจะเป็น100โล
ครับ ใช่ใช่ใช่
100 กิโลต่อ1ต้น
ก็คือตีน้อยไปก่อน
ตีน้อยไปก่อน
ถ้ามากกว่านั้นก็โอเค
นะครับ ปกติก็จะขายกิโลกรัมละประมาณสักต่ำ100นิดหน่อย
ครับ ประมาณ50 ถึง 80 บาท
ประมาณนี้นะครับ
ราวๆนั้นสิ่งนี้ที่พ่อมาปลูกไว้ผมก็อยากเอามาแชร์ให้กับท่านผู้ชมเพราะว่าใน1ปีมันเป็นเงินก้อนจริงครับแล้วก็มันทำแล้วเห็นผลจริง
ครับ ครับ ครับ
มีตลาดจริงมีคนกินจริง
ฮะ
นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยปลูกไปแล้วไม่รู้จะไปขายไหนปลูกไปแล้วไม่ใช่อันนี้
ครับ ฮะ ครับ
พุทราคือมันเป็นตลาดที่ทุกคนน่ะจับต้องได้
มันกินง่ายด้วย
ใช่
แล้วก็ติดใจนะครับหวานนะครับที่นี่นะครับเรื่องของตลาดเนี่ยไม่มีปัญหา
อร่อย ครับ อืม
นะครับคือถ้าหากว่าให้ของเราดีสักอย่าง
ใช่
นะครับคนก็จะตามมา
ครับ
มาจับมาหามากินมาซื้อที่ไร่เรา
วันนี้ก็พามาดูนะเพราะช่วงพ่อปลูกลูกดูแลใช่ไหม
ครับ
พืชชนิดแรกก็เป็นตัวพุทรานมสดนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจนะครับหรืออยากจะปลูกหรือว่ามีข้อสงสัยนะฮะอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับการปลูกพุทรานมสดนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ทางช่องทางไร่องุ่นคุณหวานที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลย
ครับ ครับ
นะครับสำหรับคลิปหน้านะผมจะพาไปดูต้นไม้ที่พ่อปลูกนะปลูกอะไรไปอีกอย่าลืมติดตามนะครับรับรองว่าเด็ดแน่นอน
พ่อปลูกลูกดูแล
ลูกดูแล